เ่องมา้ยนะ้ด้ออแล้วนี่อ๋อยังจะปิ่งไก่พี่น้องเอ้ยยีนาเก่ามัี่เอ้ยปิ่งไก่เป็นตามกระพุ่นเนาะสีสีมือภรรยาส,สวยๆคือจ<า>ิ้งคี๋ไก่ แซบที่ปากแล้บากที่ตูดพันวาพี่น้องพี่น้องมาข่ามือเฮ้ยลูกลูกก็ลงมือก็นลูกอะ มันท่อละบ่เนี่ยชองเอาลง่อเป็นกระพาะเลเนาะอนโลกนี่ิิย่าาพบย่าภาพย่าภามามาผิดออมา นีตำกระปุ่นเนาะนีนงไม้ต้มมีปี้งไก่นี่กิน,นข้นขาวเที่ยงน้นกันพี่น้องอยู่ไนอยนนู่น้านี่นเฮ้ยดเวันเด้มาพี่น้องเด้เด้กินขา้าวนีมา

บัากิน <tim> อ่ะฉันเปิดคำลยมาบับ้าบุกินอ่ะฉันตามน้อะพี่น้อง mắm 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 bắp mắm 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 เขาไม่ใหญ่แล้วนะนี่เพี่น้อ๋ออือหือจะจกหรือออืมจะใส่ทำไมใส่บีท